สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกัน แล้วก็เราจะฟลัชชิ่งเครื่องด้วย เป็นการทำความสะอาดภายในเครื่องนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็น หน้าตาของน้ำยาฟลัชชิ่ง แต่ผมจะใช้แค่สองลิตร ใช้แล้วก็สตาร์ททิ้ง อ่า สตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณสิบนาที สิบห้านาที แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ยี่ห้อนี้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่อง พันห้าร้อย จะใช้ประมาณ สามจุดสาม ลิตร อันนี้เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง ไม่รู้ดีหรือเปล่า เพิ่งใช้ครั้งแรกด้วย นี่คือสีของน้ำมันที่ถ่ายออกมา แล้วก็ เดี๋ยวสตาร์ทรถทิ้งไว้ ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็เดินเบาเครื่องไว้นะครับ ประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที แล้วก็ เราก็จะไปปล่อยน้ำมันที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้ทิ้ง ติดเครื่องแล้วคือไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเร่งอะไรนะครับ เพราะว่าเขากำชับเอาไว้ว่าห้าม เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ หลังจากที่เดินเบาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วก็รอสักพักหนึ่งเพื่อให้ อุณหภูมิเครื่องมันเย็นลงก่อนแล้วเราค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาครับ เพราะว่า จริงๆถ้าใครรีบจะถ่ายเลยก็ได้นะ แต่ว่าน้ำมันที่ออกมามันจะร้อนมาก ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อันนี้สีน้ำมันที่เราถ่ายออกมาครับ ก็ยังดำอยู่ แต่ถ่ายแค่ครั้งเดียวก็พอ ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะใช้ตัวนี้ทุกครั้งดีกว่า แรกเลยคือเราต้องเอากรองน้ำมันเครื่องออกมาก่อน กดที่หนึ่งนะครับ กดที่สอง นี่ขวดที่สามแล้ว ตามด้วยหัวเชื้อนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ